ใครเคยมีปัญหาแบบลูกศิษย์อาจารย์หรืออาจารย์ในช่วงแรกๆไหมครับ เรามีสินค้าแล้วก็บริการที่ดีแล้ว เรามีช่องโซเชียลมีเดียครบเลย หรือนะครับมีสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆครบเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโพสต์อะไร ไม่รู้ว่าจะสื่อสารอย่างไร ให้คนรู้จักสินค้าบริการกับเรา หรือมาซื้อสินค้าบริการกับเราได้นะครับ หลายๆคนก็งงเนาะเฮ้ยบางคนเปิดร้านขายอาหาร บางคนขายอาหารเสริมเครื่องสำอาง บางคนขายร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ ขายดอกไม้ ขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า แต่เอ๊ะเราเนี่ยนะฮะจะทำอย่างไรให้คนรู้จักเรามากขึ้น วันนี้อาจารย์นะครับมี สี่ ขั้นตอนนะครับในการที่จะทำให้คนรู้จักสินค้า แล้วก็บริการแล้วตัวตนของเรามากขึ้น จากการที่เรามีสินค้าแล้วก็บริการนะครับ เราจะทำอย่างไร วันนี้แก้ปัญหาได้ง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกถ้าเราอยากให้คนรู้จักนะครับ สินค้าบริการเรามากขึ้นนะครับหนึ่งนะครับ เราต้องสร้างการรับรู้ครับ ให้เขารู้ว่าเราเนี่ยคือใคร สินค้าบริการเราเป็นอย่างไรนะครับ ร้านค้าอยู่ที่ไหน สองนะครับ สร้างการความเข้าใจหรืออธิบายให้ลึกลงไปนะครับ ว่าสินค้าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ข้อที่สามนะครับ ชี้ปัญหานะครับว่าใครที่มีปัญหาแบบนี้แล้วจะมาแก้ปัญหากับเราได้อย่างไร สี่นะครับ ปิดการขายนะครับ ทำให้เขาเห็นว่าถ้าเผื่อเขาสนใจสินค้าแล้วก็บริการของเราแล้วจะสามารถติดต่อแล้วซื้อกับเราได้อย่างไร สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ซึ่ง สี่ ขั้นตอนเนี่ย ขั้นตอนแรก หนึ่ง เขาเรียกว่าการสร้างตัวตนหรือทำ personal branding หนึ่ง นะครับ ตัวเราเนี่ยคือใคร มีนิสัยอย่างไร มีอุปนิสัยอย่างไร ให้เขารู้จักหน้าตาเรานะครับ ให้รู้จักชื่อเรานะครับ ได้เห็นการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ท่าทางของเรานะฮะ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของได้เห็นว่าร้านเราเนี่ยขายสินค้าบริการอะไร แล้วมีระบบการจัดการอย่างไร เขาเรียกว่า personal branding ข้อที่สองนะครับ อธิบายให้ลึกละเอียดขึ้น เขาเรียกว่าการสร้าง storytelling เอ๊ะ ตัวเราเนี่ยเป็นคนอุปนิสัยยังไง ไลฟ์สไตล์แบบไหน ใช้ชีวิต มีชีวิตเจ็บมาแก้ปัญหาอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันละเอียดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเรานะครับ สินค้าของเรา แล้วก็ร้านค้าหรือบริการของเรา เริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น เขาเรียกว่า storytelling นะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือในเรื่องของการชี้ pain point ในการแก้ปัญหาว่า เอ๊ะ ถ้าเผื่อคุณหิว ทำไมคุณต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเรา ถ้าคุณขาดความรู้ ทำไมคุณต้องมาเรียนกับเรา ถ้าเผื่อคุณสุขภาพไม่ดี ทำไมจะต้องมาดูแลสุขภาพกับเรา หรือถ้าเผื่อคุณอยากมีความมั่นคงในชีวิต ทำไมไม่มาซื้อประกันชีวิตกับเรา ชี้ pain point ให้เขาเห็น สุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่ ก็คือการเซลล์ในเรื่องของการ coaching คือการปิดการขายนะครับ เราจะทำอย่างไรถ้าเผื่อเขาสนใจสินค้าบริการของเราแล้ว ปิดการขายนะครับ และเขาเห็นในเรื่องของโปรโมชั่น ความคุ้มค่าในจุดที่จะติดต่อเรา ซึ่ง สี่ อย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ถ้าเผื่อเป็นคนปกติเนี่ยจะที่ไม่มีความรู้เรื่องการตลาด ก็จะไม่รู้ว่าจะโพสต์อะไรนะครับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้าน แต่วันนี้นะครับ สี่ ตัวนี้ไม่ว่า หนึ่ง ในการสร้างรับรู้ทำ personal brand สอง นะครับการอธิบายการทำ storytelling นะครับสามเนี่ยนะครับในเรื่องของชี้ pain point การชี้ปัญหาแล้วแก้ปัญหา สี่นะครับในเรื่องของการ coaching การปิดการขายเนี่ยถ้าเราคิดไม่ออกสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเจออาจารย์นะครับ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็กดเข้าไปที่โปรแกรม เอ ไอ แล้วก็บอกครับว่าวันนี้สร้างตัวตนให้หน่อย สองนะครับทำ storytelling ให้หน่อย สามนะครับทำ pain point ให้หน่อยนะครับบอก testimonial ตัวอย่างที่เราเคยดูแล สี่ ทำบทปิดการขายให้หน่อย แค่ สี่ อย่างอย่างเงี้ยครับทำเช้าสายบ่ายปิดเช้าสายบ่ายปิดเช้าสายบ่ายปิด คุยกับ เอ ไอ แค่นี้เองแล้ว เอ ไอ นะครับเขาก็จะมาบอกข้อมูลเลยว่าวันจันทร์ถึงอาทิตย์เราควรจะโพสต์อะไรเช้าสายบ่ายปิดทำอย่างไรนะครับ ง่ายมากแปลว่าการสร้างการรับรู้การอธิบาย การชี้ปัญหาการปิดการขายสำคัญนะครับ แล้วทั้ง สี่ อย่างนี้ถ้าเผื่อใครทำไม่เป็นอาจารย์แก้ปัญหาแล้วนะครับ อยู่ใน อีบุ๊ก ยี่สิบเอ็ด นิสัยสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะครับ ใครอ่านแล้วจะมีวิธีการที่จะสร้างตัวตนทำ Storytelling การชี้ pain point แล้วก็การปิดการขาย แล้วมีเวิร์กช็อปทุกบทนะครับ และยังสามารถเรียนออนไลน์กับอาจารย์ได้อีกนะฮะ แปลว่าวันนี้แก้ไขปัญหาได้ สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะ ใครอยากรู้ไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ อยากเพิ่มยอดขาย อยากเพิ่มคนรู้จัก จะทำอย่างไรดีคะอาจารย์ จะต้องทำช่องทางไหนบ้าง เออ มีคนมาถามอาจารย์เยอะเลยนะครับว่าอาจารย์ขาอาจารย์ขา การค้าขายเนี่ยทำไมมันขายไม่ดีเลย มีหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ย อยากจะเพิ่มนะครับ เป็นช่องทางออนไลน์ด้วยได้ไหม แล้วไปเพิ่มช่องทางออนไลน์แล้วเพิ่มช่องทางอื่นได้ไหมนะครับ อาจารย์ขอบอกเลยว่าช่องทางการค้าขายเนี่ยมีเยอะแยะมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกช่องทางหลักที่เราชอบสัก หนึ่งถึงสอง ช่องทาง แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกช่องทางเสริมได้ครับ ช่องทางแรกเลยข้อหนึ่งก็คือช่องทางออฟไลน์ ออฟไลน์คือตัวเราเนี่ยสามารถที่จะมีหน้าร้านหรือตัวเราเนี่ยเดินไปแนะนำบอกต่อ โดยการมีสินค้ามีบริการนะครับ ให้เขาเห็นเลยว่าหน้าร้านของเราเนี่ยเป็นยังไงการบริการเป็นอย่างไร แต่ปัญหาพอหลังจากที่มีการบริการหน้าร้านแล้ว มันจะต้องมีนะครับสื่อการโฆษณาอีกแบบหนึ่งก็คือการโฆษณาแบบออนไลน์ เออ ออนไลน์เนี่ยคนเวลาที่เข้ามาเจอเราหน้าร้านเนี่ยแล้วเวลาเขากลับไปเนี่ยเขาจะติดตามเราได้ยังไง แปลว่า หนึ่ง เรามีช่องสีฟ้าไหมนะครับ เรามีแฟนเพจไหม เรามีช่อง TikTok ไหม เรามี Telegram ไหม เรามี ไลน์ ไหมนะครับ หรือเรามีเว็บไซต์ส่วนตัวให้คนติดตามไหมนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพราะเวลาที่ลูกค้าออกไปจากร้านแล้วเดินร้านเรามาเนี่ยเขายังสามารถที่มาติดตามข้อมูลข่าวสารเราได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ หลังจากที่เราเนี่ยได้เปิดร้านค้าแล้วเรายังสามารถยิงโฆษณาหรือทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้มันเป็นไวรัลให้คนรู้จักเราได้นะครับทีนี้พอมีทั้งช่องออฟไลน์ออนไลน์แล้ว แล้วมันมีการตลาดแบบไหนอีก บางครั้งการแจกใบปลิวนะครับที่เป็น คิว อาร์ Code แผนที่ร้าน คิว อาร์ Code ที่สแกนเข้ามาในเว็บไซต์ใน ไลน์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเราก็ควรทำต่อมาอะไรอีกครับเขาเรียกการปิดประกาศชุมชนบิลบอร์ดติดป้ายเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับหรือเราจะไปนะครับขายตามสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีช่องรายการทีวีดังๆที่เขารับรีวิวสินค้าก็ได้อีกนะครับแล้วต่อมานะครับสถานีวิทยุชุมชนสถานีวิทยุใหญ่ๆดังๆก็ได้อีกครับรวมถึงการออกบูธในแหล่งชุมชนนิตยสารชุมชนนิตยสารชั้นนำก็ทำได้หมดเลยนะครับแปลว่าเรื่องของสื่อนะสื่อหลักหน้าร้านเราสื่อรองนะครับออนไลน์แล้วหลังจากนั้นเรายังมีป้ายบิลบอร์ดสถานีวิทยุนะครับรายการโทรทัศน์นิตยสารชุมชนแล้วต่อมาสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือส่วนสุดท้ายเลยก็คือ partner ครับ partner ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราเขาสามารถไปบอกต่อคนรู้จักศูนย์อิทธิพลแล้วก็นะครับตาม e-marketplace social media ต่างๆนะครับที่เขารับฝากขายสินค้าบริการนะครับที่ที่เขามีช่องให้เราเอาสินค้าบริการไปขายได้เนี่ยครับแปลว่าการกระจายการขายเนี่ยดีกว่าการขายคนเดียวแน่นอนแล้วถามว่ามันดียังไงนะครับบางทีเราอยู่หน้าร้านเราต้องขยันโฆษณาอยู่คนเดียวหรือบางทีเราทำแต่ออนไลน์ช่องเดียวเนี่ยอาจจะมีคนเห็นน้อยนะครับแปลว่าสิ่งที่สำคัญนะครับตลาดสุดท้ายที่อยากจะบอกคือ partner นะครับแล้ววันนี้ก็บอกข่าวดีนะครับอาจารย์เองนะครับก็เป็น partner รับฝากขายสินค้าบริการนะครับที่นะครับมีร้านค้าชื่อสุดใจ ดอท คอม นะครับที่จะเป็น partner ในการนำสินค้าบริการของท่านนะครับไปสู่ลูกค้านะครับทั่วประเทศให้เขาได้เห็นนะครับในเขาเรียกว่าใน community ในสังคมลูกศิษย์หรือว่าผู้ประกอบการของอาจารย์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับมีเว็บ Affiliate มีช้อปปิ้งออนไลน์ของตัวเองนะครับในเครือของ ที ดี ซี ชื่อสุดใจ ดอท คอม ซึ่งนะครับท่านสามารถเอาสินค้าบริการไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเครื่องสำอางงานบริการคอร์สฝึกอบรมบ้านรถ ประกันชีวิตต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถขายได้มาฝากไว้ในแพลตฟอร์มของอาจารย์ได้นะครับ อาจารย์ยินดีนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็มีเครือข่ายลูกศิษย์หรือผู้ประกอบการนะครับ อาจารย์มีอุดมการณ์ว่าวันนี้เวลาที่เราไปสอนที่ไหนลูกศิษย์เราลูกค้าเราขาดเหลืออะไรนะครับ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็บอกว่าสามารถเข้ามาดูในแพลตฟอร์มอาจารย์ได้นะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสองเรื่อง เรื่องแรกเลยก็คืออาจารย์ขาอาจารย์ขาฝากขายของหน่อยค่ะ อาจารย์ขาอาจารย์ขาอยากได้สินค้าชิ้นนี้หาซื้อที่ไหนคะสองคำถามนี้นะครับ เกิดกับผมมาเกือบ ยี่สิบ ปี ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยลูกศิษย์เราลูกค้าเราเขาอยากได้สินค้าที่หลากหลาย ก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมนะครับทำช่องของสุดใจ ดอท คอม ขึ้นมา ทีนี้พอสุดใจ ดอท คอม เนี่ยดีแล้วใครอยากจะฝากหรือจะซื้อจะขายสามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยนะครับ มีเงื่อนไขการฝากรายปี สามารถทักแชทถามอาจารย์
ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจที่จะฝากขายสินค้าหรือบริการของท่าน หรืออยากจะนำสินค้าบริการไปขายก็สามารถสอบถามอาจารย์ส่วนตัวทักแชทมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ